ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับวันนี้เป็นเลประเพณีถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเทศกาลที่นักเดินทางทั่วโลกต้องมาสัมผัสนะ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่จริงๆเลยน้องยิงออม
อืม
วันนี้เราไปพูดคุยทางด้านของคุณจิติกรสุจิระชนานนท์นะครับกรรมการมูลนิธิจุยตุ้ยเต้าบูเก้งนะครับกรรมการฝ่ายอาลักษ์นะครับว่ากิจกรรมของจังหวัดภูเก็ตปีนี้เป็นผันพรือบางนะครับท่านวันนี้มาทางคนนี้นะ
อืม ระบบซูมนะวันนี้
ทางซูมของเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิติกรครับ
สวัสดีครับ
เออลาวิทย์ก็นะครับความเป็นมาของประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนะครับเรือของศาลเจ้าอามต่างๆเนี่ยมีความสัมพันธ์ผันพรือบางครับ
ค่ะ
ก็เทศกาลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีมากว่าสองร้อยปีนะครับสืบเนื่องมาจากอ่าคณะงิ้วจากเมืองจีนอ่าเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตครับแล้วก็มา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 อ่าทำการแสดงแล้วก็ภายในคณะงิ้วเนี่ยเขาก็ได้กินผักกันในสมัยก่อนนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นประเพณีที่ดีก็เลยเข้ารวมอ่ากับคณะงิ้วด้วยแล้วก็คณะงิ้วเนี่ยเขาก็จะเลไปตาม
อืม อืม
อาสถานที่ต่างๆเพื่อไปไปทำการแสดงที่อื่นต่อเขาก็เลยทิ้งข้องพวกอาเทพเจ้าอารูปรูปแกะสลักเทพเจ้าหรือว่าตำราต่างๆในการกินผักเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้ชาวภูเก็ตแล้วก็ชาวภูเก็ตก็ได้สืบสานต่อมาแล้วก็ได้มีการกลับไปประเทศจีนครับไป ไปอ่าอัญเชิญอ่า ตำรานะครับอ่าเกี่ยวกับบทสวดมนต์ต่างๆเทพเจ้าต่างๆเนี่ยได้กลับมาที่จังหวัดภูเก็ตอีกทีนึงนะครับแล้วก็ได้กินผักสืบต่อมาครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เมื่อเมื่อที่เราบอกค่ะว่าอามหรือว่าซ่านเจ้าเนี่ยค่ะ มีความสำคัญพันธุ์พืชมังกับประเพณีทื่อสิ้นกินพักเนี่ยค่ะ
ก็ศาลเจ้าก็เป็นสถานที่ที่ใช้ในการทำพิธีกรรมชื่อสิ้นกินผักอะครับก็ถ้าศาลเจ้าที่อามที่ไว้ใช้กินผักเนี่ยก็จะจัดเฉพาะกินผักอย่างเดียว
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
มันจะมีอามอื่นๆอีกอย่างเช่นอามจำเป็นกวนอิมอามอามตระกูลแซ่ต่างๆอันนั้นพวกนั้นเขาก็จะไม่ได้จัดงานกินผักครับ
อื
อ๋อ
มครับอ่ะมาถึงประเพณีที่กินผักนะครับสามารถรักษากายใจบริสุทธิ์ผ่านพิธีกรรมความศรัทธาได้ผันพรื้มั่งครับท่านครับ
ก็ก็ประเพณีถือศีลกินผักมันก็สะท้อนให้เห็นอยู่แล้วครับว่าพอเราต้องมาถือศีลกินผักนะครับแล้วก็บำเพ็ญภาวนาสวดมนต์อะไรแบบนี้ครับอ่าตั้งตั้งตนให้อยู่ในในความดีสร้างสมบุญอะไรแบบนี้ครับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาของชาวชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดภูเก็ตครับ
อืม อืม
อืม แล้วก็เมื่อที่บอกอะค่ะว่าประเพณีนี่เป็นประเพณีที่ว่าใครก็อยากอีมารวมที่จังหวัดภูเก็ตนะคะมันสามารถจะบ่ง
อืม
ครับ
บอกความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตได้พันธุ์พืชมั้งอะคะ
อืม
ก็ อ่าจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมากครับแล้วก็ มันก็น่าจะแสดงให้เห็นถึงความความล้ำลึกถึงอ่าบรรพบุรุษนะครับการบำอ่า การกตัญญูต่อบรรพบุรุษครับเพราะว่าเราบรรพบุรุษเนี่ยได้สร้างประเพณีอันเนี้ยเอาไว้แล้วเราก็สืบสานต่อมาครับ
อืมนะครับอ่ะมาถึงช่วงประเพณีปีนี้ว่างกันไว้ผันพรื้บ้างครับและมีวันไหนเป็นวันไหนไล่มั้งครับ
อืม
ก็ประเพณีถือศีลกินผักของประจำปีนี้นะครับสองห้าหกเจ็ดก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามครับถึงสิบเอ็ดตุลาคมครับในทุกวันก็จะมีพิธีกรรมต่างๆเพราะว่าเรามีสั้นเจ้าจำนวนมากนะครับที่ที่จัดงานถือศีลกินผักก็แล้วแต่ละสั้นเจ้าก็จะมีพิธีกรรมที่แตกต่างกันออกไปครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้มีไฮไลท์อะไรมั่งคะในช่วงสามถึงสิบเอ็ดนี้ที่ว่าเออทุกคนต้องไปแล่ต้องห้ามพลาดนะ
อ่าพิธีกรรมหลักๆที่ห้ามพระหัตถ์ก็ส่วนมากก็จะเป็นมาดูการแห่พระครับหรือคนภูเก็ตเรียกว่าอิวเก้งนะครับก็จะมี
ค่ะ อืม
อืม
พระ อ่าร่างร่างทรงนะครับอ่าประทับทรงแล้วก็เดินอ่าแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับโดยการเสียบแทงอ่าสิ่งของมีคมอะไรแบบนี้ครับไปไปทั่ว
อืม
อืม
เมืองนะครับเพื่อไปสะพานหินเพื่อไปทำพิธีเชี่ยโห้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญของของงานกินผักครับแล้วก็
อืม
อีกพิธีกรรมเรื่องที่ที่คาดไม่ได้สำหรับช่วงกินผักก็คือพิธีป้ายชุดแชร์ครับมันเป็นพิธีหลักพิธีสำคัญของเทศกาลกินผักครับเพราะว่ามันเป็นการการบูชาดวงดาวครับบูชาดวงดาวเพื่อขอพรขจัดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ออกไปจากร่างกายเป็นการต่ออายุให้เราครับ
อืม
ค่ะ
อืมนะครับมาช่วงนี้สำคัญเหมือนพรื้บ้างกับท่านครับ
ค่ะ
มาทรงก็เป็นเป็นผู้ทำพิธีประกอบพิธีกรรมครับ
อืม
อ่ามาทรงเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของเทพเจ้าที่ที่จะมามารวมรวมประเพณีถือศีลกินผักแล้วก็อ่าเป็นเป็นผู้กระทำพิธีกรรมต่างๆที่สำคัญ เราต้องใช้มาทรงเนี่ยครับเป็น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 สื่อกลางในการสื่อสารระหว่างระหว่างโลกมนุษย์ครับกับกับเทพเจ้าอะไรพวกนี้ครับ
อ
อ๋อซึ่งเขาก็มีความเชื่ออยู่เหมือนกันใช่ไหมคะว่าเออมาทรงนี่คือจะช่วยรับรับเรื่องไม่ดีอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
ื ม
ก็ก็ตามความเชื่อก็คือว่า
ค่ะ
มามาทรงเนี่ยจะจะแสดงอิทธิฤทธิ์ครับอ่าฟันฟันหลังกายเสียบหรือแทงข้อมีคม
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยครับเพื่อเป็นการรับเอาสิ่งที่ไม่ดีจากประชาชนครับ
อืม อืม
อืมนะครับอ้าวจะให้ให้กันวันไหนนะครับย้ำอีกทีแล้วประชาชนสามารถจะเข้าร่วมได้ไหมครับคุณอิทธิกรครับ
เอ่อแห่มีทุกวันเลยครับตั้งแต่วันที่ สี่เป็นต้นไปครับย่างของสั้นเจ้าตุยตุยเองเนี่ยก็จะแห่วันที่เก้าอ่าวันที่
ค่ะ
แปดครับวันที่แปดตุลาคมครับผม
อืม ครับอ๋อเฮ้พรุ่งนี้นะ ก็
ก็คือ
ครับ
ก็นักท่องเที่ยวสามารถจะไปร่วมไปร่วมไปชมไปได้ได้ใช่ไหมครับ
อ่าเข้ารวมได้ทุกคนเลยครับถ้าถือศีลกินผักก็เข้ารวมพิธีกรรมได้ครับ
อืมเส้นทางไหนมั่งครับ
อืม
คุณธิติกรครับ
เส้นทางก็จะแห่รอบเมืองครับไปจุดหมายปลายทางอยู่ที่อ่าสะพานหินครับ
อืม
ค่ะก็ใส่ชุดข้าวไปรวมในพิธีได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้พอเราพูดถึงในเรื่องของการถือศีลกินผักแน่นอนแล้วว่าวิธีการกินของเราก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะอยากจะให้หลายฟังนิดนึงค่ะว่าขั้นตอนและก็การถือศีลกินผักที่ถูกต้องเนี่ยคือพันธุ์พืชอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้มั่งแล้วก็อีกทิศหนึ่งก็คือว่าอาหารเจของภูเก็ตเนี่ยมีลักษณะโดดเด่นว่าที่อื่นพันธุ์พืชมั่ง
ก็ถ้าพูดถึงอาหารที่กินผักของจังหวัดภูเก็ตนะครับจังหวัดภูเก็ตก็จะตักแตกต่างจากที่อื่นๆเพราะว่าที่อื่นๆเนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าอาการกินเจแล้วก็บางบางทีอาจจะกินตลอดทั้งปีดังนั้นเขาจึงห้ามอ่ากินของที่อ่ามีกลิ่นฉุนอย่างเช่นกระเทียมกุ้ยช่ายต้นหอมอะไรแบบเนี้ยครับเขาก็จะห้ามกินแต่ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเราเราเราสืบสานกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะแล้วก็เราเรียกว่ากินผักดังนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
อะไรที่มันเป็นผักเราจะกินได้หมดเลยอย่างเช่นกระเทียมเราก็กินได้กุ้ยช่ายเราก็กิน
อืม
อ๋อ
ได้ต้นหอมก็กินได้อันนี้คือกินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะกินมาแบบนี้ครับแล้วก็อาหารของจังหวัดภูเก็ตที่แตกต่าง
อืม
เอ่อคิดว่าอาหารมันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้มันมีมันมีมันมีการเอาอาหารเจมา adapt เป็นรูปแบบต่างๆมากมายครับก็คือเวลาเรากินปลานี่มันมันมีความรู้สึกว่ามันบางบางบางอย่างมันคล้ายกับอาหารคาวไปเลยนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ เอ่อ อย่างเช่นนาสั้นเจ้าตุยตุยเนี่ยครับเราก็จะมีสตรีทฟู้ดครับสตรีทฟู้ดเป็นอาหารเจที่ยาวที่สุดนะในจังหวัดภูเก็ตครับแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีอ่าประชาชนมาเดินซื้อห้าข้องกินห้ากินง่ายครับที่จังหวัดภูเก็ต
อืม อืมนะครับอ่ะ
อืมอันนี้คือความแตกต่างนะคือที่อื่นเขากินเจเพราะว่าผักนี่มีกลิ่นฉุนนั้น
ที่อื่นน่าจะกินยาก
อ๋
อืม
อ
หากินยากนิดนึงเพราะว่าต้องไปตามที่จุดต่างๆแต่ว่าทีเนี้ยเรามารวมตัวกันอยู่ที่หน้าศาลเจ้าครับเป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็มาหากินกันได้ง่ายๆเลยครับ
อืม ครับผมเอาละครับแต่ต้องยอมรับอย่างว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวรับโลกนะครับมองว่าการที่มีประเพณีแบบนี้เนี่ยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นเรื่องมั้งครับ
ก็คิดว่า อ่าในแต่ละปีนะครับเพราะว่าผมช่วยอยู่ในสั้นเจ้าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวจำจำนวนมากนะอย่างอย่างเช่นอ่าชาวตะวันตกก็มามา
อืม
มามารวมมาเหมือนกันแต่ว่าอ่าชาวมาเลเซียปีนังอ่าสิงคโปร์คนเนี้ยเขาก็เข้ามาอ่ามาท่องเที่ยวครับคิดว่าอ่าชาวฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบการอ่ายูเก้งนะครับการแห่แห่ผ่าหลอกเมืองเนี่ยเขาเขาเขาชอบมาดูตรงนั้นครับ
อืม
อื
อืม
ม
ปีปีนี้เป็นเรื่องมั้งครับปีนี้คึกคักไหมครับถ้ามองแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ก็ ค่อนข้าง ก็ถ้าว่าถ้าว่าคึกคักไหมมันก็คึกคักมาทุกปีแต่ว่าอาจจะน้อยลงกว่าทุกๆปีครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาอ่าปัญหาสภาพภูมิอากาศที่ว่ามันไม่ไม่ไม่มีฝนตกมีพายุอะไรแบบเนี้ยครับมันอาจจะซบเซาไปสักนิดนึงครับ
อืม อืม ครับ
ค่ะนี่เมื่อที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะก็คือจะมีประชาชนค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวค่ะเรามีการจัดระเบียบพันธุ์พืชมั่งสำหรับใครที่มารวมพิธีหรือว่ามารับอาหารเจพันเนี่ยค่ะ
ก็ถ้าย่างของช่านเจ้าจุยตุยนะครับก็ถ้าสมมติจะมารับอาหารที่ที่ศาลเจ้าเนี่ยก็ก็มาทำบุญครับแล้วทางเราก็จะมีป้ายที่แขวนอยู่ที่ปิ่นโตนะครับแล้วก็แขวนเราก็จะไปเข้าแถวครับก็เข้าแถวแล้วก็ต่อก็จะมีจะมีเจ้าหน้าที่ครับคอยจัดการเรื่องคิวเรื่องอะไรเป็นเนี้ยให้ครับทางเราก็จะเป็นซ่องรอบครับรอบเที่ยงตั้งแต่อ่าสิบโมงเป็นต้นไปครับแล้วก็รอบบ่ายตั้งแต่สี่โมงเย็น
อืม อืม อืม
ครับผม
อืม
ครับปีนี้วัตถุดิบแพงขึ้นไหมครับคุณธิติกรครับ
วัตถุดิบก็ค่อนข้างแพงครับพอเศรษฐกิจก็ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
ครับผม
อันนี้นอกเหนือจากคนที่ว่ามารวมทำบุญนี่เขาก็สามารถจะบริจาคกันได้ตามจิตศรัทธาแล้วใช่ไหมคะเรายังเปิดรับให้ใครหน่วยงานใดๆนี่มารวมกันอีกอีกแรงหนึ่งไหมคะ
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับพอเวลากินพักเนี้ยครับเขาก็จะมามามาที่ศาลเจ้ามามาทำบุญครับเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ให้อ่าบริจาคเพื่อเปิดโรงทานนะครับแล้วเขาก็มาหิ้วข้าวกลับไปกินที่บ้านอ่า
อืม
อืม
คนที่ไม่ได้มาหิ้วข้าวก็มาบริจาคได้ครับมาบริจาคอ่าเงินที่ศาลเจ้าเพื่อช่วยเรื่องมูลนิธิครับมูลนิธิก็เอาเงินเนี้ยไปช่วยเหลือประชาชนในอ่าต่อไปครับ
อ
อืมหรือว่าใครืจะบริจาคเป็นข้าวสารพวกเครื่องปรุงอะไรก็ได้
ม
ข้าวสารใช่ครับ
เหมือนกัน อ่
อ่า
อืม
า
เอาข้าวสารน้ำมันอะไรแบบนี้ครับมาเอาเป็นน้ำน้ำน้ำขวดมาบริจาคอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับอ่ะสุดท้ายนะครับอยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวผู้สนใจนะครับได้ร่วมประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตประจำปีนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับก็ก็เชิญชวนนะครับอ่าพี่น้องภาคใต้นะครับแล้วก็ทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าอ่าพี่น้องต่างชาตินะครับก็เป็นปีละครั้งครับที่สิ่งกินพักของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มากินพักที่ภูเก็ตนะได้บุญสุขภาพดีนะครับแล้วก็ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของบรรพบุรุษนะครับแล้วก็ได้อ่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับก็ยังไงก็มามาลองเที่ยวมาลองลองลองสัมผัสเลยนะครับบรรยากาศกินพักที่จังหวัดภูเก็ตครับ
อืมครับผมเอาละครับวันนี้แหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับคุณอ่าธิติกรนะครับนะกรรมการมูลนิธินะครับจุ้ยตุ้ยเต้าบูเก้งนะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับขอบคุณมากนะครับ
อืมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ